ทำไมสุนัขถึงชอบคาบกิ่งไม้สุดๆเลยล่ะ อย่างแรกมันเป็นเรื่องธรรมชาติของพวกมัน พื้นฐานแล้วเป็นสัญชาตญาณในการดึงสิ่งต่างๆเวลาที่พวกมันออกล่า แต่นี่อาจจะเป็นเพราะพวกมันอยากจะเล่นกับคุณและคุณก็ดันลืมลูกบอลไว้ที่บ้านนะสิ หากมันคาบกิ่งไม้มาไว้ที่เท้าของคุณ แล้วเริ่มมองมาที่คุณ นั่นแหละสัญญาณที่มันอยากเล่นด้วยล่ะ สุนัขชอบกลิ่นและเนื้อสัมผัสของแท่งไม้ ดังนั้นพวกมันจึงชอบแทะมัน สิ่งนี้ยังช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงแถมบรรเทาอาการปวดได้ เมื่อกลับมาจากเดินเล่น สุนัขของคุณอาจนอนลงหลังจากนั้นสักพักก็เริ่มเลียอุ้งเท้าตัวเอง นี่ถือเป็นเรื่องปกติ เพราะถึงแม้พวกมันจะไม่ได้ดูแลตัวเองบ่อยเหมือนแมว แต่สุนัขก็ยังคงพยายามทำให้ตัวเองสะอาดโดยเฉพาะอุ้งเท้าของมัน แต่ถ้าพวกมันทำบ่อยกว่าปกติ คุณไม่ควรมองข้าม นี่อาจจะหมายความว่าพวกมันได้รับบาดเจ็บที่อุ้งเท้า หรืออาจจะมีบางอย่างติดอยู่ที่นั่น ซึ่งพวกมันไม่สามารถกำจัดออกได้ ดังนั้นอย่าลืมตรวจดูอุ้งเท้าที่มันเลียอย่างละเอียด เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปกติ หากคุณไม่แน่ใจ ให้ลองพาไปหาสัตวแพทย์ดู สุนัขของคุณสะบัดของเล่นด้วยความหลงใหลอย่างบ้าคลั่งเวลาเล่นใช่ไหม นี่คือสิ่งที่พวกมันได้รับการสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งก็คือหมาป่าและสัญชาตญาณการล่าของพวกมัน ไม่ต้องกังวลไป นี่ไม่ได้หมายความว่าสุนัขของคุณก้าวร้าว มันแค่กำลังสนุกอยู่ สุนัขเองก็มีอาการซูมมี่เหมือนแมว ซึ่งมันคือพลังงานที่ระเบิดออกมาทำให้พวกมันวิ่งไปรอบๆบ้านอย่างบ้าคลั่ง แต่สุนัขแตกต่างจากแมวเล็กน้อยเนื่องจากพวกมันทำไปเพราะมีความสุขด้วย สุนัขจำนวนมากไม่ชอบการอาบน้ำ นี่ทำให้พวกมันรู้สึกประหม่าและกังวล เมื่ออาบน้ำเสร็จแล้วพวกมันบางตัวจะวิ่งไปทั่วประหนึ่งอินดี้คาร์ ที่ทำเช่นนี้เพราะเป็นการช่วยพวกมันสลัดน้ำออกและเผาผลาญพลังงานความเครียดที่ถูกกักไว้ การได้ยินเสียงไซเรนมักทำให้สุนัขของคุณหอน ตรงข้ามกับความคิดทั่วไป พวกมันไม่ได้หอนเพราะไม่ชอบเสียงหรือทำให้พวกมันเจ็บหูเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณในการหอน เพราะพวกมันคิดว่าเสียงไซเรนเป็นสุนัขอีกตัวที่กำลังหอนอยู่ อีกทั้งเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นได้ เมื่อมีคนเล่นเปียโนหรือเป่าฟลุตอยู่ใกล้ๆพวกมัน และมีอีกหลายอย่างที่ทำให้เกิดเสียงหอนได้ ใช่เลย ไรลี่ สุนัขของผมชอบหอนตอนที่ผมเป่าทรัมเป็ตล่ะ สุนัขบางตัวมีสัญชาตญาณในการกินหญ้า บางตัวอาจชอบรสชาติของมัน แต่มีแนวโน้มที่พวกมันจะกินหญ้า เพราะช่วยในการล้างสิ่งไม่ดีอย่างปรสิตออกจากร่างกายของพวกมันมากกว่า วิธีนี้ได้ผลเพราะหญ้ามีไฟเบอร์สูง แต่หากคุณเป็นเจ้าของก็ควรหักห้ามสุนัขไว้บ้าง เพราะหญ้าทำให้เกิดปัญหาการย่อยอาหารได้ด้วย เมื่อสุนัขของคุณนั่งบนเท้าของคุณ พวกมันกำลังทำให้สุนัขตัวอื่นรู้ว่าคุณเป็นของพวกมัน พวกมันกำลังทำเครื่องหมายอาณาเขตของตนและแสดงความรักไปด้วย สุนัขทักทายกันด้วยการดมก้นของกันและกัน พวกมันทำเช่นนี้เพราะประสาทดมกลิ่นที่เหลือเชื่อทำให้พวกมันเรียนรู้ได้มากมายเกี่ยวกับเพื่อนใหม่นี้ สุนัขบางตัวยังสามารถระบุได้ด้วยว่าสุนัขอีกตัวมีอารมณ์ผิดปกติไปหรือเปล่า การที่สุนัขหาวสามารถมีความหมายว่าง่วงนอน เช่นเดียวกับที่มนุษย์เป็น แต่มันก็มีความหมายอื่นด้วยนะ หากสุนัขหาวขณะที่คุณกำลังฝึกมันอยู่ นั่นอาจหมายความว่ามันกำลังเหนื่อยใจอยู่ การหาวครั้งใหญ่อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้พวกมันได้พักสมอง และถึงขนาดอาจจะหมายความว่าพวกมันเบื่อกับสิ่งที่กำลังทำและต้องการหยุดทำ ไม่เพียงแค่นั้น นี่ยังเป็นสัญญาณว่าพวกมันกำลังเครียดและประหม่า อย่างเช่น ตอนที่พวกมันพบเห็นสัตวแพทย์และแสดงออกว่าไม่อยากอยู่ที่นั่นอย่างชัดเจน ในทางกลับกัน นี่อาจหมายความว่าพวกมันกระตือรือร้นเหมือนตอนที่หาวก่อนออกไปเดินเล่น นั่นเป็นสิ่งที่ดีนะ การนอนหงายหลังกลิ้งไปมาเพื่อขอให้ลูบท้องให้เป็นสิ่งที่สุนัขจำนวนมากทำ นี่ทำให้พวกมันรู้สึกดีที่ได้ถูขน และยังเป็นสัญญาณว่าพวกมันเชื่อใจคุณด้วย คุณเคยสังเกตไหมว่าขาเล็กๆของสุนัขกระดิกตอนที่คุณเกาท้องให้ นี้เรียกว่าการตอบสนองต่อการกระตุ้น ซึ่งสุนัขไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณกำลังกระตุ้นเส้นประสาทใต้ผิวหนังของมันตอนที่เกาท้อง ซึ่งเป็นเส้นประสาทเดียวกับที่สุนัขพยายามกำจัดสิ่งที่ทำให้ระคายเคือง เช่น แมลงที่ติดอยู่ที่ขนของพวกมัน อีกหนึ่งสัญญาณความรักที่สุนัขมีต่อคุณคือการเลีย เพราะแม่ของพวกมันเคยทำความสะอาดและสร้างความผูกพันด้วยการเลียตอนที่พวกมันยังเป็นลูกสุนัขอยู่ นี่ยังเป็นวิธีที่ดีในการเรียกร้องความสนใจด้วย เมื่อคุณอยู่บนโซฟาและง่วนอยู่กับการดูโทรทัศน์ และเมื่อพวกมันเลียหน้าของคุณ มีแนวโน้มว่าพวกมันต้องการอาหาร หรือเพียงแค่ต้องการลิ้มรสมีทโลฟที่คุณกินเหลือไว้ตอนมื้อกลางวัน การกระดิกหางมีความหมายที่แตกต่างกันไปสำหรับสุนัข งานวิจัยบางชิ้นอ้างว่าถ้าหางของสุนัขกระดิกไปทางขวามากกว่า แสดงว่าพวกมันกำลังแสดงอารมณ์ที่มีความสุข ในขณะที่การกระดิกไปทางซ้ายอาจหมายถึงความรู้สึกในแง่ลบมากกว่า หางของพวกมันเป็นประตูให้เราเข้าใจพวกมันได้ดีขึ้น สุนัขที่กำลังกลัวมักเอาหางลง และสุนัขที่ตื่นตัวหรือตื่นเต้นจะชูหางไว้สูงกว่าปกติมาก หากพวกมันอยากรู้อยากเห็น หางจะตั้งตรง และสุดท้ายนี้ หางที่ตั้งตรงนิ่งๆหมายความว่าคุณควรระวังการรุกรานของพวกมัน คุณอาจรู้สึกเศร้าหากได้ยินสุนัขร้องไห้หรือคราง แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าจะเหมือนมนุษย์เสมอไป สุนัขใช้เสียงร้องเหล่านี้เป็นรูปแบบการสื่อสารที่พวกมันเรียนรู้ในขณะที่ยังเป็นลูกสุนัขอยู่ ลูกสุนัขร้องครางเพื่อสื่อสารกับแม่ ดังนั้นเมื่อพวกมันโตขึ้นจึงใช้การทำแบบนี้สื่อสารกับเราด้วย เสียงร้องเหล่านี้อาจหมายถึงหลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นตอนที่สุนัขกำลังตื่นเต้น ตอนที่สุนัขต้องการความสนใจจากคุณ หรือแม้กระทั่งตอนที่ได้รับบาดเจ็บ มันไม่มีคำอธิบายที่ดีสำหรับเสียงครางหยิงๆในแต่ละครั้ง แต่คุณอาจกำลังกระตุ้นให้สุนัขของคุณส่งเสียงร้องครางออกมาด้วยเช่นกัน หากคุณพาสุนัขออกไปเดินเล่นทุกครั้งที่พวกมันร้อง มันจะเรียนรู้การส่งเสียงนี้ทำให้มันได้ในสิ่งที่ต้องการ ดังนั้นจึงเป็นพฤติกรรมที่ต้องเรียนรู้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม หากพวกมันร้องแบบนี้ตลอดทั้งวัน ให้พาพวกมันไปพบสัตวแพทย์จะดีกว่า สุนัขมักจะวิ่งหนีและซ่อนตัวจากเครื่องดูดฝุ่นเพราะหูของพวกมันไวมาก แต่ก็ใช่ว่าสุนัขทุกตัวจะไม่ชอบมัน และบางตัวอาจจะถึงกับวิ่งไล่เครื่องดูดฝุ่นเหมือนเล่นเกม สุนัขบางตัวชอบไล่งับหางของตัวเองมากๆ นี่เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกมันในการใช้พลังงาน เกือบๆจะเหมือนกับการซูมี่ และพวกมันก็สนุกในขณะที่ทำด้วย แต่ถ้าคุณสังเกตเห็นพวกมันทำแบบนี้ตลอดเวลา พวกมันควรถูกนำไปตรวจที่สัตวแพทย์ และในบางกรณีนี่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคย้ำคิดย้ำทำอีกด้วย พยายามเบี่ยงเบนความสนใจในขณะที่มันวิ่งไล่งับหางตัวเอง ให้เรียกพวกมันและบอกว่าคุณกำลังจะไปเดินเล่น นี่น่าจะได้ผล แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้น ให้พาไปหาสัตวแพทย์ดู หากพวกมันวิ่งไล่เงาแทนที่จะไล่งับหางของตัวเอง มีโอกาสที่พวกมันจะทำไปเพื่อเรียกร้องความสนใจ สุนัขอาจสังเกตเห็นว่าคุณตอบสนองกับสิ่งนี้และทำต่อไป สุนัขส่วนใหญ่เดินวนเวียนตรงจุดจุดเดียวก่อนที่จะนอนลง พฤติกรรมนี้ถูกสืบทอดมาก่อนที่พวกมันจะถูกนำมาเลี้ยง หากเป็นในป่า หมาป่าจะทำสิ่งนี้เพื่อตบเบาๆให้ใบไม้แบนและเคลียร์พื้นที่ให้สะดวกสบายเพื่อการนอนลง ทุกวันนี้สุนัขส่วนใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องตบบนเนียงนุ่มๆของพวกมันแล้ว แต่สัญชาตญาณก็ยังบอกให้พวกมันทำอยู่ดี ถ้าหากสุนัขของคุณนอนทับเสื้อผ้าของคุณ แสดงว่ามันรักคุณ เสื้อผ้าของคุณมีกลิ่นของคุณ จึงให้ความรู้สึกสบายตัว มีรูอยู่ที่สนามและสุนัขของคุณอยู่ตรงมุมที่เต็มไปด้วยโคลน โดยทำท่าเหมือนมีความผิด อย่าเพิ่งหงุดหงิดไป นี่เป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของพวกมัน พวกมันอาจจะแค่สนุกและคลายความเครียด อีกทั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าพวกมันกำลังพยายามหนีจากสวนของคุณ หรือวิ่งหนีจากบางสิ่งที่ทำให้พวกมันกลัว ดังนั้นให้ตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดทำให้พวกมันรู้สึกไม่ดี ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าสุนัขของคุณจะสะดุดกับของเล่นที่ถูกฝังไว้ครึ่งหนึ่งในสวนของพวกเขา นี่เป็นสัญชาตญาณอีกอย่างที่สุนัขยังคงมีตั้งแต่สมัยเป็นหมาป่า สุนัขสมัยใหม่ฝังสิ่งของมีค่าเพราะเคยฝังอาหารไว้เพื่อเก็บไว้กินในภายหลัง ทั้งคุณและคนแปลกหน้าอาจจะเคยเห็นสุนัขของคุณกินดิน ในกรณีส่วนใหญ่ นี่เป็นเพียงวิธีการสำรวจโลก เพราะพวกมันไม่มีมือ ดังนั้นจึงใช้ปากแทน อย่างไรก็ตาม ในบางกรณีซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก นี่อาจจะหมายความว่าสุนัขของคุณป่วย ดังนั้นคุณควรพามันไปตรวจหากยังทำแบบเดิมอยู่ ถ้าสุนัขของคุณกำลังขุดพรม พวกมันอาจจะเบื่อ หรือรู้สึกวิตกกังวล นอกจากนี้ยังอาจหมายความว่าพวกมันมีพลังงานในตัวมากเกินไป ให้เล่นกับพวกมันสักหน่อยเพื่อช่วยปลดปล่อยพลังงานของพวกมันทำให้สุนัขสงบลงได้ โอ้เด็กดี ต้องแบบนี้แหละเด็กดีของผม